ครับก็มีเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าเวลาเราเคลียร์ไฟล์ cache ในแอปเป๋าตังเนี่ยประวัติการโอนเงินของเราจะหายไหมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันจะหายหรือไม่หายนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเบื้องต้นนะฮะก็เพื่อนๆลองเข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วก็จากนั้นนะฮะก็ให้เพื่อนๆหาเมนูที่ชื่อว่าจัดการแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะฮะจะอยู่คนละที่นะครับแต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันนะครับเนาะก็เข้ามาที่การจัดการแอปนะฮะจากนั้นก็ เลือกรายการแอปนะครับอันแรกตรงนี้เลยนะฮะ นะครับมันก็จะโหลดแป๊บนึงนะฮะถ้าขี้เกียจเลื่อนหาแบบนี้นะครับก็พิมพ์ด้านบนได้เลยนะครับ ว่าเป๋าตังนี่ฮะถ้าเราขี้เกียจหาเราก็มาพิมพ์ด้านบนเลยนะครับมันก็จะเพิ่มความรวดเร็วในการค้นหาแอปเป๋าตังของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับจากนั้นก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับปัจจุบันนะครับแอปเป๋าตังเนี่ยเขาจะใช้เวอร์ชัน 11.2 11.20.1 นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองลบไฟล์ cache ในแอปเป๋าตังดูนะครับเนี่ย การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล ตรงนี้นี่เองนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างนะครับเขาจะมีคำว่าล้าง cache ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปล้างข้อมูล cache ให้กับเพื่อนๆดูนะฮะเนาะ ล้าง cache ปุ๊บปั๊บนี่เรียบร้อยเพื่อนๆจะเห็นสังเกตเห็นว่าไฟล์ cache ของแอปเป๋าตังเราตอนนี้มีค่าเป็น0เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะออกตรงนี้ไปเลยนะฮะ ปิดทั้งหมดก่อนนะครับจากนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูแอปเป๋าตังกันก่อนนะฮะเนาะเข้าไปที่แอปเป๋าตังปั๊บ นี่ครับเขาก็จะถามให้เราใส่รหัสพิน6หลักนะครับอันนี้ผมจะข้ามไปก่อนนะฮะ ปั๊บพอเราเข้ามาถึงแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูตรงที่G Wallet ดูนะครับนี่เห็นไหมฮะ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตว่าด้านล่างนะครับมันจะมีรายการย้อนหลังนะครับเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูครับ นี่นะครับรายการทำธุรกรรมของเราต่างๆนะครับมันก็จะไม่หายนะครับก็จะยังอยู่เหมือนเดิม นะครับว่าเราโอนเงินหรือว่าจ่ายเงินไปให้กับใครแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับไอ้เจ้าตัวไฟล์ cache เนี่ยมันจะเป็นไฟล์เกี่ยวกับขยะเวลาเรา เข้าแอปเป๋าตังบ่อยๆเนี่ยครับเราสามารถลบไปได้นะครับแต่ว่าข้อมูลการโอนเงินต่างๆเนี่ยมันจะเป็นของระบบธนาคารเขานะครับมันจะไม่มีผลต่อกันนะครับหลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราเคลียร์ไฟล์ cache ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยประวัติการโอนเงินของเราจะหายหรือไม่หายนะครับก็วันนี้ก็ได้คำตอบไปที่ชัดเจนแล้วนะครับก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ